TawanReview สวัสดีครับ เคยมีปัญหาตัว speed control ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะฮะ ปกติ speed เนี่ยจะต่อเข้ากับตัว receive แล้วเราก็ใช้บินเครื่องบิน อยู่ดีๆ ใช้งานไม่ได้นะครับ มาดูวิธีการกันครับว่าจะซ่อมยังไง จะเช็คยังไงได้บ้าง ปกตินะครับ เวลาที่เราดูที่สาย speed control เนี่ย จะมีเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งไปที่ตัว receive อีกเส้นหนึ่งเนี่ยวิ่งไปที่ตัวแบตเตอรี่ ทีนี้ผมจะลองเอาตัวที่ใช้ได้ก่อน ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้ได้เนี่ย สายที่ไปที่ตัว receive เราก็เสียบเข้าช่อง 3 ตามปกติ เสียบเข้าช่อง 3 นะครับ เวลาทดสอบนะครับ สายอีกทางหนึ่งเนี่ยเราก็ต่อกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าติดเนี่ยไฟก็จะขึ้น แล้วก็เสียบไป อย่างเงี้ย ไฟเข้าแปลว่าตัวเนี้ย speed เนี่ยจ่ายไฟไปตามปกติ ทีนี้มาดูตัวนี้ที่ว่ามีปัญหานะครับ ถอดปลั๊กออกก่อน แล้วลองเปลี่ยนนะครับ เหมือนกันนะครับ เอาสายตัวนี้มาเสียบเข้ากับตัว speed เข้ากับตัว receive ช่อง 3 แล้วเราก็ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ เราจะเห็นว่าไฟไม่ติด วิธีการนะครับ เราจะต้องเช็คแค่ 2 จุดนะครับ จุดแรกคือจุดที่มีไฟเข้าก็คือเส้นนี้วิ่งเข้าไปที่ตัว speed อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่วิ่งเข้าตัว receive นะครับ ส่วนจุดนี้ไปที่ตัวมอเตอร์ ซึ่งไม่เกี่ยวกัน ทีนี้การทำเนี่ยเราจะเปลี่ยน 2 เส้นนี้ เราจะเลือกเอานะครับว่าจะเปลี่ยนอะไร ตัวนี้หามาจากไหนนะครับ ตัวนี้เราอาจจะไปเลือกตัว speed ที่เราไม่ใช้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นตัวนี้ที่ไม่ใช้แล้ว เราก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็เป็นขั้วเดียวกันปลั๊กเหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งไปที่ตัว receive ก็เป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับ อันที่2เนี่ยเราสามารถหาจากตัว servo ที่เราไม่ใช้ servo ที่ไม่ใช้จะมีสายด้านนี้อยู่นะครับ ซึ่งด้านนี้เนี่ยก็สามารถเอามาแทนที่จุดนี้ได้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำทีละจุดนะครับ เราจะเช็คจากจุดขาเข้าก่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการกันครับ ผมจะทำที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ตัดสายของเก่าทิ้งเลยสักเท่านี้แล้วกัน อันนี้เราจะไม่ใช้นะครับ ทีนี้เราก็ปอกสายขึ้นมา เราปอกได้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เส้นที่1นะครับ ทีนี้เราก็จะไปตัดจากของอันนี้มา ใช้แทนที่นี่ครับมาต่อตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราทำจุดที่1เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบก่อนนะครับ เราก็ต่อเข้าตัว receive ช่อง3เหมือนเดิม ต่อช่อง3เสร็จเรียบร้อยเราก็เสียบกับตัว แบตเตอรี่ดูนะครับ ดูว่าไฟเข้านี่หรือเปล่า เรียบร้อยใช้ได้แล้วแค่นี้ง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับไม่ยากเกินไปอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ